อันนี้น่าจะเป็นขนมปังฝรั่งเศสเนาะ จริงๆนี้กินกับสเต็กหรือว่าเขาเสิร์ฟมาอย่างนี้อยู่แล้ว จำไม่ได้ โอเค มาครั้งเดียวเนาะ ร้านเปิดมา สี่สิบ ปีมาครั้งเดียวจำไม่ได้ อันนี้ก็ครบ สี่สิบสี่ ปีละที่ได้มาอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย คุณชายเพิ่งมารับนะคะ พระนางโม้ไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าวันนี้จะพาไปกินอาหารอะไรนะ ตะวันตก แต่ว่ามันจะเป็นร้านที่เชียงใหม่เนาะ ที่จริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ ถ้าใครอยากกินอาหารแนวเนี้ย จะต้องไปที่ร้านนี้ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่ายังมีความคลาสสิกแบบเมื่อก่อนหรือเปล่า เพราะจริงๆก็ไม่เคยไปนะ แต่พี่ขวดอ่ะ เมื่อก่อนไปเนาะ ไปบ่อยไหม ไม่บ่อยนะคะ ก็เดี๋ยวนี้จะไปจะพาพี่ขวดไปรำลึกความหลังแล้วกันเนาะ เพราะเกดก็ไม่เคยไป ยังดูว่ามันยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตอนนี้หิวมาก ในใจก็คือคิดจะกินตัวสเต็กกับสปาเกตตี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าร้านเขาเป็นแบบไหนแล้วก็อาหารอร่อยไหมนะคะ ทำไมเพิ่งมา ทำงานไหม มัวแต่เล่นโปเกมอนหรือทำงาน จ๊คิว ถอนเขา นี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ร้านแซนด์วิชบาร์นะคะ อยู่ที่ศรีภูมิใช่ไหม ศรีภูมิ <laughs> อยู่อะไรนะฝั่งคูเมืองด้านในเนาะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเชียงใหม่รามค่ะ ขออะไรนะคำขวัญเชียงใหม่หน่อยสิ คำขวัญอะไร วันนี้เดี๋ยวเกดโชว์ให้ฟัง
ดอยสุเทพเป็นศรี ประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา งามล้ำค่า นครพิงค์
เมื่อคืนเรามาแถวนี้เนาะ ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วเนาะพี่ขวดเนาะ ดูคลึกครื้นขึ้นมาหน่อยค่ะ นี่ก็ มีหญ้าเนาะ แล้วก็วันนิมานแวบเลี้ยวซ้ายค่ะ เราไปตรงนี้ อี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  คือเส้นคูเมืองด้านนอกใช่ไหม ถ้าด้านในคือต้องยูเทิร์นเข้าไปในนู้นเนาะ โรงพยาบาลเชียงใหม่รามอยู่ข้างหลังเรา เพราะฉะนั้นร้านก็อยู่แค่ตรงนี้เอง อยู่ข้างหน้านี่เองค่ะ ตรงนู้น ป้ายกลมๆเห็นไหมโอเค อันนี้โรงพยาบาลเชียงใหม่รามนะคะ ร้านอยู่ตรงนี้จ้า เรากำลังจะเดินไป ตามพี่ขวดไปกัน ร้านเขาแบบว่ายังคงความคลาสสิกไว้แบบเมื่อก่อน
เข้าเข้าสตูนะครับ
ราดข้าวหรือว่าแยกดีเจ้า
ราคาแยก
สตูลิ้นราดข้าวนะคะ
ราคา
ได้ค่ะ
สเต็กเนื้อพริกไทยดำหนึ่งค่ะ แล้วก็ น้ำพริกที่
หมูทอดปลาทอดเบคอนพริกแห้งหมูสับเนื้อสับซอสขาว
อืม อืมเพื่อสปาเกตตี้อะไรดี
แล้วแต่เลย
สปาเกตตี
แล้วแต่หมูมีค่ะ
้
ก็กินมันไปกิน
<laughs> อ่า
<laughs>
เนื้อก็ได้ค่ะ
เนื้อสับเหรอคะ
ค่ะ
มีน้ำส้มมีน้ำมะพร้าวมีน้ำ
น้ำ
ใบบัวบกจ้ะ
เอาน้ำมะพร้าวค่ะ
จ้า
<laughs> บัวบก
จ้า
ร้านนี้เขาเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วเท่าที่จำความได้อะ
มากกว่าสี่สิบปี
มากกว่าสี่สิบปี โอ้อายุเท่าตัวเองเลย <laughs> เคยมาร้านนี้กี่ครั้งแล้วอะ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวยังเหมือนเดิมไหม
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนาะ ถ้านะคะที่บ้านเกดก็จะมีอยู่ร้านหนึ่งเนาะว่าตอนนี้เขาก็ไม่ได้แบบมีเป็นโต๊ะให้นั่งแบบนี้แล้วค่ะก็คือเขาจะแบบ เป็นร้านขายเบเกอรี่ซื้อกลับบ้านนะก็ดูแล้วร้านเขายังคงความคลาสสิกนะคะดูสิ อันนี้ก็คลาสสิกค่ะ แต่ไม่โรแมนติก บัวบก ของพี่ขวด น้ำมะพร้าวของเกดจ้า เอาด้านงองอทิ่มลงนะ พี่ขวด เลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นขนมปังฝรั่งเศสเนาะ มีรอยแบบแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จริงๆนี้กินกับสเต็กหรือว่าเขาเสิร์ฟมาอย่างนี้อยู่แล้ว
จำไม่ได้
จำไม่ได้ <laughs> โอเคมาครั้งเดียวเนาะ ร้านเปิดมาสี่สิบปีมาครั้งเดียวจำไม่ได้อันนี้ก็ครบ สี่สิบสี่ปีละที่ได้มาอีกครั้งนึง โอเคเรามากินขนมปังก่อนนะคะตอนนี้หิวมาก อืม อืม ขนมปังอร่อยนะ อ่ะไหม
กินแล้ว
อืม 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 สตูลิ้นราดข้าวค่ะ อันนี้สตูลิ้นวัวค่ะ สตูลิ้นวัว สเต็กเนื้อพริกไทยดำค่ะ น่ากินมาก เนื้อชิ้นใหญ่อยู่นะ มีผักสลัดนะคะ ก็มีเฟรนช์ฟรายโอเค เรามาทานกันหิว ชิมนะ อืม อร่อยเนาะ แล้วหอมเนื้อใช่ไหม เสียดายเกดไม่กินลิ้นวัวเนาะ ไม่ค่อยทานเครื่องในค่ะ สเต็กอร่อยมาก เนื้อนุ่มพี่ก็ลองชิม หมดไปแล้วหนึ่งค่ะ สตูลิ้นวัว ที่นี่เขามีอาหารเช้าด้วยเนาะ อาหารเช้าก็เป็น American breakfast ร้านเปิดเจ็ดโมงเช้าแล้วปิดกี่โมงคะ อ๋อ สามทุ่ม เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะ แล้วก็อาหารอร่อย เมื่อกี้ดูเมนูมีให้เลือกเยอะมากนะ อันนี้ระดับความสุกของเนื้อนะคะ ก็คือปกติเนาะเกดจะไม่ทานเนื้อที่แบบค่อนข้างดิบเนาะ อันเนี้ยก็เลยจะแบ่งว่าฝั่งเนี้ยของเกด <laughs> อันนี้สุกหน่อยนะ อย่างเงี้ยโอเค เกดกินได้ แต่อย่างเงี้ยเดี๋ยวให้พี่ขวดจัดการนะคะ โอเค พี่ขวดลุย สรุปของพี่ขวดเยอะกว่าของเกด เขาบอกชิ้นสุดท้ายแฟนสวย สวยไหม สวยไหม เอาวะ ก็ยังดี <laughs> อันนี้เรากำลังไปไหนคะ เธอจะพาเราไปไหนหรอ อะไรนะ
อ๋อ เรากำลังจะพาเธอไปกินกาแฟ
ไปที่ไหนอะตอนนี้เราจะลงแดงแล้วนะ เมื่อไหร่จะถึง
นี่ไงกำลังจะพาไป
อุ๊ยจอดรถแล้ว ร้านไหน เป็นคนยังไงเนี่ยฮะ ไปไปไป จะไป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  จะไปไม่ไป จะไปไปไม่ไปไป <laughs> ช่วยแปลให้หน่อยมันแปลว่าอะไร อันนี้มันเป็นคำเมืองใช่ไหม ใช่ปะ ไว้เดี๋ยวแปลให้หน่อยนะ มีอะไรมั่งนะ จะบอกไหม
ไม่รู้